ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับหลวงพ่อปานนะคะ ก็ใบนี้นะคะ หรือว่าจะใส่เป็นรุ่นอื่นก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะเป็นทรงสี่เหลี่ยมอย่างนี้เนาะ ก็ใบนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นงานร้านดังนะคะ นั่นก็คือร้านรัตนโกสินทร์นะคะ ซึ่งอาจจะอ่านค่อนข้างยากแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นแถบๆแบบนี้นะคะ ส่วนมันก็จะเป็นตาของร้านรัตนโกสินทร์นะคะ แล้วลายด้านหลังเนี่ยที่จะเป็นลายที่ค่อนข้างเอกลักษณ์นั่นของร้านนั่นเองนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เดี๋ยวมาชมรีวิวกันเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าร้านเด็ดร้านดัง แล้วก็เป็นตลับหลวงพ่อปานด้วยเนาะ พระหลวงตลับหลวงพระหลวงพ่อปานเนี่ยแบบปิดหลังเนี่ยส่วนใหญ่บอกเลยว่าพอเข้ามาแล้วส่วนใหญ่จะขายเลยนะคะ เพราะว่าหลายท่านเนี่ยก็จะเก็บสะสมไว้อยู่นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เขาก็จะลองยางขึ้นหน้าพลาสติกแทนนะคะสำหรับพระเหนือพระหลวงพ่อปานนะคะ ก็ใบนี้เป็นแบบหน้าจอสี่เหลี่ยมนะคะ ก็จะเห็นได้เต็มองค์ชัดๆเลยนะคะ ก็อันนี้เจ้าของเก่าใส่เป็นพิมพ์ปาจีนมานะคะ หรืออาจจะใส่พิมพ์อื่นด้วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวหนูจะลองวัดขนาดให้นะคะ นี่ขอบต่างๆนะคะ ขอบอาจจะโฟกัสยากหน่อยนะคะ แต่งานเขานะคะดีอยู่แล้วนะคะ สมชื่อร้านนะคะ ชื่ออืม ขอบเล็กๆเหมือนเฟรมไม่หนามากจนเกินไปนะคะ นี่ค่ะ แล้วส่วนข้างนะคะ ปิดสนิทมากนะคะ เหมือนเป็นแผ่นเดียวกันอย่างนี้นะคะ แล้วลายกระหนกต่างๆเขาเนี่ยเป็นเส้นเล็กๆนะคะ เส้นเล็กๆนะคะ อย่างนี้ นี่สวยงาม ทองก็เปอร์เซ็นต์ดีนะคะสำหรับงานของร้านนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ปิดสนิทเช่นกันนะคะ แล้วลายกระหนกนี่ค่ะ เป็นลายเส้นเล็กๆจริงๆ เราไม่สะดุดเลย สวยงามมากๆนะคะ พลิ้วมากลาย สวยงาม อืม แล้วก็ด้านบนนะคะ ดูห่วง มีบ่า มีอาร์มตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็น detail ที่คินฐิติน่าจะรีวิวหลายคลิปแล้วว่าชอบนะคะ <laughs> มันดูนี่นะคะ เวลาเหมือนแบบมันไม่โล่งจนเกินไปนะคะ เวลาที่มีบ่ามีอาร์มอยู่ด้านบนอย่างนี้นะคะ หน้าจอมันก็จะไม่ดูโล่งเกลี้ยงๆเกินไปนะคะ สวยงามนะคะ ด้านบนก็สวย คือสภาพยังดีอยู่เลยนะคะ ดูห่วง ห่วงเป็นแบบนี้ ใช้บิดเอานะคะ ชื่อ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็คือเป็นลายที่บอกเลยว่าเป็นเอกลักษณ์ของร้านเขานะคะ ก็คือเหมือนลายแบบหน้าหวานๆนะคะ เป็นลายวรรณคดีไทยแล้วก็หน้าหวานๆแบบนี้นะคะ สวยงาม ชื่อ คือดีเทลรู้เลยว่าใบนี้เก่าแล้วนะคะ เพราะว่าดูแบบจากสีทองต่างๆนะคะ แล้วก็ สีทองถึงแม้สภาพยังดีอยู่นะคะ แต่ว่าสีทองต่างๆเนี่ยมีความแบบให้ความวินเทจนะคะ สวยงาม แล้วดูงานเขาถี่มากนะคะ เล่นแสงเส้นต่างๆนะคะ สวยละเอียดยิบ อื้อหือ ถูกใจสุดๆนะคะ ดูเป็นด้านหลังอย่างนี้ เป็นภาพวาด นี่ โอ้ สวยงาม ส่วนด้านล่างนะคะ ก็คือยังใช้งานได้ตามปกตินะคะ สภาพก็ยังดีอยู่เช่นกันนะคะ นี่ เดี๋ยวเราเปิดดูด้านในกันดีกว่านะคะ ค่อนข้างแน่น เดี๋ยวหนูเอาอุปกรณ์ช่วยก่อนนะคะ ชื้อ อืม เปิดได้แล้ว นี่ค่ะ ด้านใน อืม ปิด วัดขนาดกันดีกว่านะคะ เผื่อใส่พิมพ์อื่นได้นะคะ ชื้อ ความกว้างด้านในของตลับนะคะ จะอยู่ที่ สอง เซนนะคะ แล้วส่วนความสูงของตลับนะคะ อยู่ที่ สองจุดแปด เซนนั่นเองนะคะ ก็วิธีที่วัดถูก เอ่อ เรียกว่าให้ความชัวร์ที่สุดเนี่ย ก็คือวัดขนาดของพระนะคะ แล้วก็เทียบกับขนาดของตลับนะคะ ก็คือส่งขนาดของพระมาที่ ตามช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ที่ก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวหนูเนี่ยจะลองเทียบกับตลับให้นะคะ ก็ไม่มีปัญหาเราจะได้ พอซื้อไปเนี่ยจะได้ใส่ได้สวยใส่ได้ชัวร์ๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาปิดกันดีกว่านะคะ ต้องมีเสียงแน่นอน อือหือ อือหือ เสียงกึบแบบดังมากนะคะ สวยงาม งานร้านดังอ่ะ อื้อหือ น่าเก็บสะสมนะคะ แล้วส่วนขนาดด้านกว้างของหน้าจอนะคะ เดี๋ยวชื่อความกว้างหน้าจออยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด เซนนะคะ ส่วนความสูงของหน้าจอนะคะ จะอยู่ที่ สองจุดหก เซนนั่นเองนะคะ ก็ใส่เป็นพระหลวงพ่อปานนะคะ หรือว่าจะพระรุ่นอื่นๆก็ได้เช่นกันนะคะ ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ แล้วก็ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ ตลับใบนี้ก็สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ ก็ใบนี้นะคะ ลืมบอกไปเลยนะคะว่าน้ำหนักนะคะ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์สอง กรัมนะคะ ก็คือ ยี่สิบ กว่ากรัม ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์สอง กรัมเลยกันเลยทีเดียวนะคะ ขนาดใบเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าหนักนะคะ หน่วงๆเลยนะคะ งานดีสวยงามน่าสะสมนะคะ นี่เป็นแบบหน้าจอสี่เหลี่ยมด้วยนะคะ หน้าจอสี่เหลี่ยมในฝันนะคะ คือหลายท่านชอบหน้าจอสี่เหลี่ยมเพราะว่ามีความเหมือนมินิมอลแล้วก็โชว์องค์พระได้เต็มๆนะคะ ท่านไหนนะคะสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะยินดีมากๆเลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนนะคะ หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งนะคะ ก็ทักไลน์ เอส ไอ ที เค หกหกหก นะคะ หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิตินะคะ หรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า ค่ะ คือร้านเราเนี่ยจะอยู่ชั้น สาม ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานติดกับลิฟต์ตัวกลางนะคะ ร้านเนี่ยจะเปิดทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะ ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงนะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ